สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูจรณัฐหรือครูเมฆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนเรื่อง ฉันรักฤดูหนาวกันนะครับ นักเรียนรู้หรือเปล่าว่าในฤดูหนาว ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ เราก็อาจจะไม่สบายได้นะ ดังนั้น คุณครูจะมาบอกวิธีดูแลสุขภาพกันนะครับ ข้อที่ 1 คือการสวมเสื้อผ้าให้อบอุ่น โดยการใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมถุงมือและถุงเท้าด้วยนะครับ ข้อที่ 2 เวลาเรานอนหลับ ให้ห่มผ้าห่ม เพราะเวลากลางคืน จะมีอากาศที่หนาว อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ ข้อ 3 การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย และข้อที่ 4 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สุกและสะอาดด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ กับวิธีที่ครูแนะนำ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมทำตามกันนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย